สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ค่ะและเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่
สวนฉัตรระวีวัฒน์นะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ พระอาจารย์ท่านมาเทศน์โปรดญาติโยม
ค่ะ
นะถือเป็นหนึ่งสาขา
ค่ะใช่ค่ะถือเป็นหนึ่งสาขาที่ในกรุงเทพแล้วก็ที่นี่นะคะของพี่ขันทองสวนฉัตรระวีวัฒน์นี่ก็รับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาสินทรัพย์ด้วยนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ตะวันเนี่ยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาติดตามพระอาจารย์ที่นี่ต้องดูตรงไหนเอ่ย
พระอาจารย์ตะวันก็ดูที่ปฏิทิน
Facebook
ค่ะปฏิทิน Facebook ของพระอาจารย์ตะวันนะคะค่ะ แล้วก็ของหลวงตาสินทรัพย์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เพราะในทุกเดือนจะมีการเดินทาง
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ดูทริปเอา
ใช่
นอกจากจะมีที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
มีที่สวนฉัตรระวีวัฒน์อาจจะมีบ้านบางคล้า
ค่ะ
นะคะและสุดท้ายก็วนกลับไปที่ถ้ำแจ้งลำปาง
ค่ะ
นะคะสนใจตรงไหนก็สามารถไปดูปฏิทินของท่านในทริปแต่ละเดือนนะคะว่าเดินทางไปไหนบ้าง
ค่ะก็เมื่อเช้านี้พระอาจารย์ก็มีบิณฑบาตแล้วพวกเราก็ใส่บาตรพระอาจารย์ตอนเช้าก็ได้บุญทั่วหน้ากันเลยนะคะ
ก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับทุกท่าน
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนเย็นพระอาจารย์ไม่รู้ว่าจะมีเทศหรือเปล่านะคะเพราะว่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าสำหรับทริปวันนี้ท่านมีกิจนิมนต์ด้านนอก
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าท่านจะมีเทศไหมเพราะโดยปกติอ่ะก็คือ1 ทุ่มขึ้นไป
ใช่ค่ะ
มีเทศ
ใช่ค่ะแล้วเมื่อวานพระอาจารย์มีเทศท่านบอกว่าอะไรนะคำด่าของพระว่าไงนะคะ
เธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละ
นะคะ
แกนั่นแหละ
ไม่ว่าจะใครจะว่ากล่าวนะคะผู้อื่น
ค่ะ
นะคะโดยตั้งใจไม่ตั้งใจ
ก็ดี
นะคะ
ค่ะ
สำหรับคือผู้ปฏิบัติแล้ว
ค่ะไม่ควรว่ากล่าวคนอื่น
ไม่ต้องว่าตอบให้ใช้คำว่าเธอนั่นแหละนะคะเป็นการโยน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เธอนั่นแหละแกนั่นแหละนะเป็นทริคหนึ่งของพระอาจารย์ค่ะ
ใครจะเอาไปทำก็ได้นะ
ใช่แล้วเป็นเรดาร์อย่างหนึ่งที่พระอาจารย์ เอามาใช้ในการปฏิบัติธรรมได้นะคะเดี๋ยวเราดูกันว่าตอนเย็นเนี้ยพระอาจารย์จะมีเทศหรือเปล่าถ้ามีเทศแล้วเราก็จะ โพสต์ไปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
มันเป็นถ่ายทอดสดที่เราทำไว้ให้
ค่ะ
ทีนี้สำหรับถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการฝึกอานาปานสติ
ค่ะ
หรือคำสอนคำปฏิบัติที่พระอาจารย์ท่านสอนคือพระอาจารย์ตะวันก็สามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังที่ไหนคะ
ค่ะที่ Facebook พระอาจารย์ตะวันหรือขนคิงลุกของ ถ้ำแจ้งนะคะค่ะหรือ
ของเราเอง
ของเราเองใน YouTube นะไว้ใจได้กากับลูกศิษย์ถ้ำแจ้งนะคะ follow ตามนี้เลยนะคะจะมีบอกด้านหน้านี้นะคะค่ะก็พบโอกาสหน้านี้พบกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะแล้วค่อยพบกันใหม่ใน เขาเรียกว่าไลฟ์ต่อไปที่เราจะนำเสนอนะคะเรื่องของธรรมะต่างๆ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเจอกันใหม่
นะคะแอดมินภัทราวดีและอาจารย์คณะนะคะของลูกศิษย์ถ้ำแจ้งกับไว้ใจได้การนะคะพบกันโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ